สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากมาเลเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Devil Deception บ้านเหียน ปีศาจหลอน เรื่องราวได้เล่าถึงหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังเดินทางไปคลอดลูก อย่างบ้านพักที่อยู่ห่างไกล แต่เธอไม่รู้เลยว่าที่นั่น มันมีบางอย่าง ที่คอยจ้องจะเล่นงานเธออยู่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่คู่รักคู่หนึ่ง พวกเขามีชื่อว่าอาชัดกับฮาจา ทั้งคู่กำลังเดินทางออกจากเมืองกัวลาลัมเปอร์ เพื่อไปคลอดบุตรนอกสมรส และที่มันเป็นแบบนี้ คืออาชัดเขาเป็นนักแสดง ไม่สามารถเปิดเผยให้สาธารณะรู้ได้ ว่าเขานั้นมีลูกแล้ว เขาจึงตัดสินใจไปหาหมอตำแยท่านหนึ่ง ซึ่งรับดูแลเคสแบบนี้เป็นพิเศษ แต่ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ การที่จะเข้าไปที่นั่นได้ คือต้องผ่านนายหน้าเท่านั้น โดยเขามีชื่อว่าไซนี เขาเป็นคนที่คอยนำทางลูกค้าเข้ามา และพอมาถึง สิ่งแรกที่ฮาจาสัมผัสได้ ก็คือความเงียบสงัด วังเวงน่ากลัวแบบบอกไม่ถูก และเธอก็รู้สึกว่าที่ต้นไม้ข้างบ้าน เหมือนจะมีบางอย่างแปลกๆ ต่อมาฮาจาก็ได้พบกับหมอจู ซึ่งเป็นหมอตำแยของที่นี่นะครับ เธออาศัยอยู่กับนาซี แฟนหนุ่มที่มีหน้าตาเข้มขรึม และหลังจากทุกคนได้ทักทายกัน หมอจูก็ได้ขอตรวจดูเด็กในท้อง ซึ่งในระหว่างนั้น เธอก็สัมผัสถึงความผิดปกติบางอย่าง เธอจึงถามกับฮาจา ว่าช่วงตั้งท้องได้ทำอะไรหรือเปล่า ฮาจาที่ได้ยิน เธอก็เงียบไปสักพักนะครับ แต่สุดท้ายเธอก็สารภาพว่าเธอน่ะตั้งท้องนอกสมรส และแม่ของเธอก็ไม่เห็นด้วย เธอกับแฟนจึงพยายามทำทุกวิธีทาง เพื่อที่จะให้เด็กออกมา หมอจูที่ได้ยินแบบนั้น ก็บอกว่าให้ใจเย็นๆ เพราะการจะมีลูกสักคนมันยากยิ่งนัก และหมอจูก็ให้สัญญาว่าต่อไปนี้ เธอจะดูแลฮาจากับเด็กในท้องเป็นอย่างดี พอถึงกลางดึก ฮาจาที่นอนไม่หลับ เธอก็ได้ลุกขึ้นมาหาข่าว ซึ่งบังเอิญได้พบกับข่าวการหายตัวไป ของผู้คนที่เคยเข้ามาที่นี่ และขณะเดียวกัน เธอก็เห็นว่าหมอจูกับนาซีกำลังยืนคุยอะไรบางอย่างอยู่ในห้อง แต่ยังไม่ทันจะจับใจความได้ อาชาติก็ได้เข้ามาทักเธอเสียก่อน นั่นจึงทำให้เธอได้เดินหนีไป แต่ทางด้านอาชาร์ตก็ยังไม่ไปไหนนะครับเขาแอบดูพวกเธอต่อแต่จู่ๆเขาก็ต้องตกใจ เมื่อเขาถูกผีตนหนึ่งโผล่เข้ามาหลอก และในคืนวันนั้นฮาจาก็ยังนอนไม่หลับเหมือนเดิม แถมรอบนี้เธอยังได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังออกมาจากประตูเล็กเธอที่เปิดเข้าไปดู ก็พบว่าเสียงนั้น มันเป็นเสียงของเด็กผู้ชายที่กำลังหัวเราะ และเด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเขาคือน้องชายของเธอที่ตายไปแล้วนั่นเอง เธอที่เห็นจึงสะดุ้งตื่นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ความฝัน เช้าวันต่อมา หมอจูก็เห็นว่าฮาจาดูไม่ค่อยสดใส เธอจึงถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ฮาจาก็บอกว่าเมื่อคืนเธอนอนไม่หลับเพราะเธอฝันเห็นน้องชายที่ตายไปแล้ว และเธอก็รู้สึกผิดที่วันนั้นเขาเล่นซ่อนแอบกับเธอแต่เขาดันพลาดตกลงไปในแทงน้ำ หมอจูจึงพยายามปลอบใจ บอกให้เธอมุฟออนไปจากเรื่องนี้ซะเพราะถ้าเธอเครียดมันจะส่งผลต่อเด็กทางด้านฮาจาก็รับปากนะครับ แต่ในวันนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น ในขณะที่ฮาจาได้นอนตอนกลางวัน จู่ๆเธอก็ถูกมือประหลาดเอื้อมเข้ามาจับที่ตัว เธอที่ตกใจจึงสะดุ้งตื่นอย่างแรง โชคดีที่มันเป็นแค่ความฝัน และขณะเดียวกัน เธอก็บังเอิญได้ยินอาชาร์ตคุยโทรศัพท์กับแม่ซึ่งเขาได้พูดถึงเงินค่าจ้างเธอจึงรู้ทันที ว่าที่เขาพามาที่นี่ คือแม่ของเธอเป็นคนจ้างมา และตอนนี้เธอก็ไม่อยากจะเอาเด็กออกแล้วนะครับเธออยากจะเก็บลูกเอาไว้ และเธอก็ไม่ยอมอาชาร์ตอีกต่อไป เธอไล่ให้เขาหนี ทางด้านอาชาร์ตที่ไม่อยากอยู่ตั้งแต่แรกเขาก็รีบกลับออกไปทันที แต่พอไปถึงทางออกเขาก็เห็นว่าประตูมันถูกล็อกเขาจึงเข้าไปในโรงเก็บของเพื่อที่เขาจะให้นาซีมาเปิดประตูให้ แต่ตอนนั้นเขาก็ได้เจอกับหมอจู ที่ดูเหมือนจะยืนรอเขาอยู่ และหมอจูก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเธอคว้าเอากุญแจ แทงเข้าที่คอของเขาจนตาย จากนั้นเธอก็บอกให้นาซีไปจัดการกับรถของเขาซะ และที่มันเป็นแบบนี้ คือหมอจูกับนาซี ต้องการจะเอาลูกของฮาจามาครอบครอง ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ พอจัดการเสร็จหมอจูก็ได้มาหาฮาจา และเธอก็ทำเป็นว่ามาปลอบใจ ที่ฮาจาถูกสามีทิ้งไป และพอถึงกลางดึก ในขณะที่ฮาจากำลังเตรียมตัวเข้านอน จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากด้านนอกทีแรกเธอก็คิดว่าเป็นเสียงแมวแต่พอเธอเดินออกไปดูก็ได้ยินว่าเสียงนั้น มันดังมาจากต้นไม้ข้างบ้าน ด้วยความสงสัย เธอจึงเดินเข้าไปดูนะครับ และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าตรงนั้นมันมีซากแมว ที่ถูกอะไรบางอย่างจัดการไปแล้วแค่นั้นยังไม่พอเธอยังมองไปเห็นข้อมือของใครบางคน ที่กำลังถูกหมาดำแทะกิน เธอก็รู้ทันที ว่ามือนี้เป็นมือของอาชาร์ตเนื่องจากเธอจำนาฬิกาของเขาได้ แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เธอก็ถูกมือของปีศาจพุ่งเข้ามาเล่นงาน มันทำให้เธอล้มลงไปกับพื้นจนเธอนั้นหมดสติ และมันก็จะเข้ามาซ้ำแต่แม่หมอก็ได้ห้ามเอาไว้เธอบอกว่ายังไม่ถึงเวลา นั่นจึงทำให้ปีศาจได้หายกลับเข้าไปในต้นไม้ พอถึงตอนเช้า ฮาจาก็ตื่นขึ้นมาด้วยสภาพที่มึนงง เธอที่รู้สึกกลัวจึงเข้าทำละหมาดเพื่อจะขอให้อัลลอฮ์ช่วย แต่เธอก็ยังสงสัย ว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไร เธอจึงไปถามกับหมอจูพร้อมกับบอกว่าเธอเห็นแมวที่ถูกจัดการไปแล้ว แต่หมอจูก็บอกนะครับว่าเธอน่าจะฝันเพราะคนใกล้คลอดมักมีอาการแบบนี้ พอพูดจบหมอจูก็บอกให้เธอกลับไปพักผ่อน เนื่องจากตอนนี้เธอกับนาซีจะออกไปทำธุระข้างนอกแต่ในระหว่างนี้เอง หาจาก็บังเอิญได้พบกับผ้าคลุมที่ใส่เมื่อคืน ซึ่งมันก็มีรอยขาดเธอจึงรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้ฝัน แค่นั้นยังไม่พอ เธอยังเห็นรูปถ่ายตอนที่เข้ามาโดยรูปนั้นเป็นรูปของหมอจูที่มีปีศาจตนหนึ่งเกาะอยู่ที่ด้านหลังเธอที่เห็นแบบนั้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับเธอพยายามจะหนี แต่ก็หนีไม่ได้เพราะประตูถูกล็อกเอาไว้ โชคดีที่ตอนนั้นเธอได้มองไปเห็นประตูบานเล็กเธอจึงลองเสี่ยงเข้าไปดู แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เธอก็เห็นว่ามีหมาดำจะวิ่งเข้ามาเล่นงานเธอจึงรีบหนีขึ้นไปข้างบน ซึ่งมันก็ทำให้เธอได้ไปโผล่ที่ห้องของหมอจู และเธอก็เห็นว่าในลิ้นชักมีหนังสือเล่มหนึ่งได้ถูกวางอยู่ แต่พอเธอได้เปิดดู ก็พบว่ามันมีแต่รูปของปีศาจกับพิธีกรรมจากลัทธิมืด และในระหว่างนั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นใครบางคน ที่นอนห่มผ้าอยู่บนเตียง โดยความอยากรู้เธอจึงเข้าไปเปิดผ้าออกและสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าตรงนั้นมันคือร่างของเด็กที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเธอก็ไม่รู้นะครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน เธอจึงจะรีบหนีออกมา แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทัน เพราะตอนนั้นหมอจูได้กลับมาแล้วเธอจึงรีบหาที่หลบซ่อน แต่ก็ยังไม่พ้นสายตาของนาซีนะครับเขาที่เข้ามาเจอ เธอจึงบอกว่าอย่าทำอะไรเธอเลย ปล่อยเธอไปเถอะเพราะเธอรู้ว่าเขาเป็นคนดี ทางด้านนาซีก็ยืนเงียบไปสักพัก และจู่ๆเขาก็พาเธอไปที่หลังบ้าน แล้วเขาก็ยื่นกุญแจดอกหนึ่งให้ ซึ่งมันคือกุญแจประตูทางเข้า จากนั้นเขาก็บอกให้เธอไปรอที่ท่าเรือ แต่เขาก็ได้เตือนว่า ถ้าเห็นอะไรระหว่างทาง อย่าสนใจมันเด็ดขาด พอพูดจบเขาก็ได้ขอหนังสือเล่มนั้นคืน แล้วเขาก็บอกให้เธอรีบหนีไป จากนั้นเขาก็เอาหนังสือ ใส่ลงไปในถังขยะเทน้ำมันราดเพื่อที่จะเผามันทิ้งแต่ก็ไม่ทันนะครับเพราะหมอจูได้ตามมาเจอเสียก่อน เธอจึงได้เล่นงานเขาจนสลบ ส่วนทางด้านฮาจาที่หนีออกมา จู่ๆเธอก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเธอเห็นว่าตรงข้างหน้า มันมีปีศาจตนหนึ่งได้ยืนอยู่ ซึ่งปีศาจตนนี้ก็คือปีศาจที่อยู่กับหมอจูนะครับเธอให้มันมาเล่นงานฮาจา จนฮาจานั้นเป็นลมสลบไป และตอนนั้นไซนีก็ได้เข้ามาพอดี หมอจูจึงให้เขาเข้ามาช่วย แต่เขาก็แอบสงสัย ว่านาซีนั้นหายไปไหน ปกตินาซีจะเป็นคนทำทุกอย่าง หมอจูก็บอกว่าอย่าถามเยอะ ถ้าเขาตกลงช่วย เธอจะยอมให้เครื่องรางตามที่เขาต้องการ เขาที่ได้ยินแบบนั้น ก็รีบรับปากทันที โดยหมอจูได้ให้เขาจับฮาจามามัดเอาไว้ เพื่อที่เธอจะเค้นเอาเด็กออกมา และสาเหตุที่เธอทำแบบนี้ คือเธอต้องการจะให้วิญญาณของลูกที่ตายไปแล้ว กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับ และหนังก็เผยให้เราเห็นว่า ในอดีต หมอจูเธอตั้งท้องนอกสมรส พ่อของเธอที่รับไม่ได้ จึงทำร้ายเธอจนแท้งลูก แต่ด้วยความรัก เธอก็พยายามทำให้เขากลับมามีชีวิตใหม่ โดยเธอได้ไปหาหมอผีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับเธอ แล้วเธอก็ได้ใช้ให้ปีศาจตามหาเด็กที่มีลักษณะพิเศษ จนมาพบกับฮาจา แต่นาซีก็ไม่อยากจะทำแบบนั้น เขาพยายามห้ามเธอหลายครั้ง แต่เธอก็ไม่ฟัง และตอนนี้เธอก็บังคับให้ฮาจาคลอดลูกออกมาให้กับเธอ พอทำสำเร็จ เธอก็เรียกวิญญาณของลูกที่ตายไปแล้ว ให้เข้ามาสิงในร่างใหม่ แต่มันก็ไม่เหมือนที่คิดเอาไว้ เพราะจู่ๆปีศาจตนนั้นได้โผล่เข้ามา และมันก็จัดการกับไซนี จากนั้นมันก็ลากตัวเธอหายเข้าไปในมุมมืด พอกลับออกมา เธอก็ถูกสิงร่างเป็นที่เรียบร้อย และปีศาจตนนั้นก็จะเข้ามาจัดการกับฮาจา แต่โชคดีที่นาซีได้เข้ามาช่วยเอาไว้ เขาจับมันไปล็อกกับโซ่เหล็ก แต่มันก็หลุดออกมาได้เหมือนเดิม และมันก็จะเข้ามาเล่นงานพวกเขา นาซีจึงบอกว่าในหนังสือ มีคาถาได้ถูกเขียนอยู่ ทางด้านฮาจาที่เปิดไปเห็น เธอก็รีบท่องทันที นั่นจึงทำให้ปีศาจได้ออกจากร่างของหมอจูไป พอหมอจูมีสติ เธอก็บอกว่าขอโทษ ที่ไม่ฟังในคำพูดของเขา และเธอก็บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ให้จัดการกับเธอทันที ซึ่งฉากนี้เหมือนเธอจะรู้นะครับ ว่าปีศาจมันยังไม่ตาย และพูดยังไม่ทันจะขาดคำ ปีศาจตนนั้นก็ได้เข้าสิงเธออีกครั้ง นาซีที่มองไปเห็นตะเกียงไฟ เขาก็ตัดสินใจเผาร่างของเธอ จนทำให้ปีศาจได้สลายหายไป จากนั้นเขาก็รีบพาฮาจานี้ออกมา แต่ในระหว่างทาง เธอก็เผลอหลับไปนะครับ พอเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองได้นอนอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งข้างหน้าก็มีนาซี พร้อมกับยายแก่ที่นั่งอยู่ และยายแก่คนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือหมอผีที่หมอจูเคยมาหานั่นเอง และหนังก็เฉลยให้เรารู้ว่า แท้ที่จริงแล้ว หมอจูนั้นถูกหลอกใช้ ให้ไปหาเด็กที่มีลักษณะพิเศษ ตามที่เธอต้องการ เพื่อเธอจะนำมาเป็นทายาทของปีศาจ และนาซีก็คือคนของเธอนั่นเอง พอหาจาได้รู้แบบนั้น เธอก็ถึงกับพูดไม่ออกนะครับ แถมเธอยังถูกผีน้องชายโผล่เข้ามาเล่นงาน และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอใช้ได้ หนังได้เล่นกับบรรยากาศ บวกกับปริศนาที่รอการคลี่คลาย อีกทั้งตอนจบ หนังยังจบได้หักมุมสนุกมากๆ ใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ